สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดบ้านกาชาด
เปิดบ้านกาชาด
On social media
วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านมาตอบคำถามยอดฮิตในเบอร์ call center 1664 หรือว่าศูนย์บริการข้อมูลสภากาชาดไทยนั่นเองนะคะ มาดูกันว่ามีคำถามอะไรกันบ้างค่ะ ขออนุญาตเปลี่ยนสคริปต์นะคะน้องส่งให้ผิด มาเริ่มกันที่คำถามแรกนะคะ ซึ่งเป็นคำถามยอดฮิตมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคโลหิตนั่นเอง เปิดวันไหนบ้างคะพี่เดินทางมายังไง เปิดกี่โมงคะนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาตอบคำถามให้ได้รู้กันเลยนะคะว่า เดินทางมาบริจาคโลหิตที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ถนนอังรีดูนังเดินทางมาได้ทางไหนบ้างคะน้องแนน
ทางแรกเลยนะคะ ถ้ามารถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ย ให้ลงที่สถานีสามย่าน แล้วก็ออกประตูจามจุรีสแควร์ค่ะ ถ้ามารถเมล์นะคะ ก็สามารถดูได้ตามนี้เลย
ดำดินไปได้ไหม
ค่ะเรื่องต่อมาคือเรื่องของเวลาการเปิดรับบริจาคโลหิตในแต่ละวันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
วันจันทร์พุธศุกร์เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงครึ่ง วันอังคารและวันพฤหัส เปิดตั้งแต่ 7 โมงครึ่งถึง 1 ทุ่มครึ่ง วันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เปิดตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึงบ่าย 3 ครึ่ง
สำหรับการบริจาคโลหิตต่างจังหวัด หรือว่าตามหน่วยรถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่นะคะ สามารถนำจำนวนครั้งมารวมกันได้ไหมคะ
เอามารวมกันได้ค่ะ แต่ว่าก็ควรจะเตรียมบัตรประชาชนไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ทุกครั้งค่ะ
แล้วก็หลักฐานการบริจาคโลหิตด้วยนะคะ ว่าคุณได้บริจาคโลหิตตามจำนวนครั้งนั้นจริงๆนะคะสำหรับหน่วยรถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่นะคะ สามารถเข้าไปอัปเดตตารางวันเวลาได้ที่ www.redcross.or.th นะคะดูปากลิซ่าอีกครั้งนะคะ www.redcross.or.th ค่ะ
คำถามต่อไปนะคะ ก็จะมีคนสงสัยเยอะแยะเลยว่าการบริจาคดวงตาอวัยวะ แล้วก็ร่างกายเนี่ยต่างกันหรือเปล่าคะ
แตกต่างกันอย่างแน่นอนนะคะ อันดับแรกเรามาดูกันเลยนะคะซูเปอร์โมเดลของเรา ร่างกายคือทั้งร่างหัวจรดเท้าเลยนะคะ ดวงตาคือซ้ายขวานะคะ แล้วก็อวัยวะคือข้างในหมดนี่เลยนะคะ ซึ่งแตกต่างกันอย่างแน่นอน การบริจาคร่างกายก็คือเหมือนการอุทิศร่างกายเพื่อการศึกษาให้แก่นิสิตแพทย์นั่นเองนะคะ ก็คือว่าตับปอดไตนะคะ ก็ยังอยู่ครบดวงตาก็ต้องอยู่ครบนะคะ ค่ะสำหรับดวงตานะคะก็2ดวงนี้นะคะ ซึ่ง1ท่านสามารถช่วยได้ถึง2คนนั่นเองนะคะค่ะ แล้วก็ในส่วนของอวัยวะนะคะ ก็คืออวัยวะภายในตับปอดไตหัวใจต่างๆนั่นเองนะคะ
พี่ลิซ่าคะ แล้วถ้าเขาแสดงความจำนงบริจาคทั้งดวงตาร่างกายแล้วก็อวัยวะเนี่ยสามารถทำได้ใช่ไหมคะ
ท่านสามารถบริจาคแสดงความจำนงเนี่ยได้ทั้ง3อย่างเลยนะคะ เมื่อท่านเสียชีวิตนะคะ แพทย์ก็จะวินิจฉัยว่าท่านสมควรที่จะบริจาคส่วนใดได้บ้างนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าแสดงความจำนงไปทั้ง3อย่างเนี่ยจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะจำให้ดีเลยนะคะ เบอร์ของสภากาชาดไทย 1664 นะคะ
สำหรับวันนี้รายการเปิดบ้านกาชาด On Social Media ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
เปิดบ้านกาชาด On social media
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แท็กซี่ ผมจะเรียกแท็กซี่ ไม่ได้มาบริจาคร่างกาย พี่ตกลงเรียกแท็กซี่มันเบอร์อะไร
ไปเดี๋ยวพาไปเรียกแท็กซี่
ไปเลยแท็กซี่